สี่ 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 โคตรมงคลอ่ะ ยี่สิบสี่ ผลรวม A บวกเลยนะ search มาหลายแอปมาก คือป้ายทะเบียนเนี้ยคือสุดยอดสุดแล้ว ขอขายพร้อมรถเลย รถก็ปี ศูนย์สี่ ด้วย อ่ะ ดูดูของเลยนะครับ ใส ๆ แบบนี้ เชื่อไหมว่ารถปี ศูนย์สี่ คันนี้สีเดิมทั้งคัน เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน หายาก หายากมาก ๆ ดู เก้าสิบเจ็ด นะครับ ฝากระโปรง ดูแก้มซ้าย เก้าสิบสี่ ดูประตู เก้าสิบสาม โหแอลโคตรว้าวอ่ะ อ่ะ ดูแคปหน่อย แปดสิบหก ดูกระบะท้าย เก้าสิบหก สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะ ดูทรง มาพร้อมกับแคลรี่บอยด้วยนะครับ คันนี้ขายแพงหน่อยนะครับ อยู่ที่คนชอบ ขายพร้อมป้ายทะเบียนเลย เพราะผมก็ซื้อมาแพงเหมือนกัน ชอบเล่นป้ายเหมือนกันนะครับ ล้อแม็ก ขอบ สิบแปด นิ้ว ความว้าวยังไม่จบแค่นี้ ดูที่ดูที่ภายใน เลขไมล์สองแสน ไมล์แท้ๆ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วย กระจกไฟฟ้าได้มาคู่หนึ่ง ดูคอนโซล เนียนๆเลยนะครับ ช่องแอร์สมบูรณ์หมดเลย วิทยุอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้ว มีปีปรับแต่งเสียงด้วย แล้วก็พวงมาลัยแอร์แบ็ก ดูเบาะดูเบาะ เบาะผ้าเดิมจากโรงงานแบบนี้ ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย เบาะแคปก็จัดเต็มมา เครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบ power amp สองตัว ปี ศูนย์สี่ นะ ท้าเทียบเลย ใครสวยกว่านี้มาผมซื้อหมด อยากได้ราคาเท่าไหร่แจ้งเลย ดูอย่างว้าว น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับแก้มซ้ายขวาเดิมสนิท คานเดิมๆเลเวลอยู่ครบ คานมีตัวเลขด้วย ระบบเบรก เอ บี เอส อุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งาน เครื่องแห้งๆ common rail แบบนี้นะครับ อย่าดราม่านะ ขอขายราคาพร้อมป้ายทะเบียนเลย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน